ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับ ผมมาดูวิธีการหาปลาแบบใหม่ครับนี่ครับโดนฉมวกโดนฉมวกนะครับ แทง แทงจากบนฝั่งเลยนะครับนี่ครับ นี่ครับ เขาใช้ตรงนี้เป็นสะพานนะครับ เป็นสะพานบ้านเราแล้วก็ กลางคืนก็เอานี่ครับบนห้องแหลมครับ มาแทงนะครับ มันจะมืดหน่อยแต่คิดมันเจอปลามก็ ในตัวไหนก็ มันจะมืดๆหน่อยครับต้องติดตามไฟเนี่ยครับ
ไปแล้ว
ไฟเนี่ย นี่นี่ครับตาม อยู่ใต้สะพานนะครับ
มาในนี่
เห็นเนาะ อุ้ยมันไม่หนี ทุบทุบโอ้โห ไปหมดละ เมื่อกี้มีพูดถึงตัว นี่ครับเป็นวิถีชีวิตของคน บ้านผมเองนะครับ ชีวิตต่างจังหวัดนะครับ ก็หาอยู่หากินกันทำทำธรรมชาติครับ ใช้ฉมวกใช้แทงก่อนนะครับ กลางคืนมันจะเยอะ ไหนไหนเออนั่นน่ะ ดูนะครับ ดูนะครับ อืมเรียบร้อยก่อน เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวดูครับ นี่ครับวิถีชีวิต <laughs> มันก็น่าน่าลุ้นนะครับ ได้ปลาไปตัวสองตัวพวกนี้ก็เป็นอาหารก็ สบายครับ ชีวิตคนบ้านนอก ชีวิตคนบ้านเราครับรอดูครับรอดูครับ ผมก็ยังลุ้นติดตามมันเนี่ยอุ้ยมันมันจะรุดหันอยู่ ซองนี้เลยเออ อืม
น้อยเดียวนะนี่
อุ้ยขยับขึ้นมาขึ้นมาขยับขึ้นมาขยับขึ้นมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง นี่ครับ นี่ฮะ <laughs> นี่ครับ วิถีชีวิตบ้านเราครับนี่ครับ แค่นี้ก็ ไปทำกับข้าวอะไรก็เหลือเหลือเฟือนะครับนี่ครับทำกันง่ายๆหากินกันง่ายๆอย่างนี้นะครับ ครับเนี่ยเจอแหลมครับ ไม่ตายทั้งตัวนะครับ เจอแหลมแทง <laughs> ครับ มันชีวิตอย่างนี้ผมชอบจะตายครับเนี่ยชีวิตคนบ้านเราครับ นี่ตัวนี้ปลาบูครับนี่ปลาขาวสร้อย เดี๋ยวเราดูต่อครับนี่ครับ มันมืดครับ ตามไปดูตามไปดู เผื่อมีเจอมายิ่งดึกยิ่งออกมาครับ ตะกี้ปลาดินตัวจะใหญ่เนาะ
มากันแหน่เลย
นี่ครับ ไฟของมันแจ้งเกิน
ตอนดึกๆตอนดึกๆป่าหรือไงก็จะออกมา
ปลาดินใหญ่ก็เอานี่แตงมาได้ก้า
ได้แต่เขาต้องเน้นไว้แล้วลงไปเอาอ่ะ พอดึงมันมามันก็รุดเหรอ
อ๋อแตงแล้วเขาแตงไว้เนาะ
ตั้งเขาเต็กไว้คนหนึ่งอยู่บนคนหนึ่งลงไปเอาคนหนึ่ง
ตะกี้มันก็มีตัวจะใหญ่ปลาดินตัวตะกี้ นี่นะครับ ชีวิต ชีวิตคนบ้านต่างจังหวัดครับก็ หาอยู่หากินอย่างนี้นะครับก็สบายดี เดี๋ยวอีกช่วง เมษานะครับบ้านผมในคลองแถวนี้นะครับปลามันจะออกมาเยอะมากเลย ครับเดี๋ยวรอติดตามนะครับ ครับ เดี๋ยวมาดูฝั่ง ฝั่งอีกอีกด้านหนึ่งของสะพานนะครับเมื่อกี้สะพานก็ที่ ตรงข้ามกันครับเรามาดูฝั่งนี้ครับ มันจะเป็น นี่เป็นท่อน้ำประปานะครับนี่ครับ ลองดูครับ วิถีชีวิตครับ
ชีวิตลงตึงลงตึงนี่
เอาไฟฉายส่องตาหน้ามือตกหน้ามันแล้ว ครับ ลองดูครับ เดี๋ยวถ้าให้ มันมืดแต่ว่าเดี๋ยวถ้าเห็นแล้วจะจะส่องไฟให้ดูครับ มันได้บอยก้ามันมืดก็ได้เตียนั่นก้า
เออ ปีนึงก็ได้อยู่หลายนี่อยู่
แตงแปลริมหลวงนะ
อืม ปีได้ก็ได้หลายตัวอยู่
แตงเขาก็ลงไปเอาไว้เนาะ
อ่าแตงแล้วก็แตงไว้แล้วก็
มันดิ้น <coughs> มันดิ้นไผ่กำแหลมเหือ
มันดิ้นเวลามันดิ้นเขาจะเขาต้องมีหมูเขาต้องมีกู่คนนึงอะแตงปั๊บ ต้องคนลงไปเอาคนหนึ่ง
ถ้าตัวเจอตัวใหญ่ๆนะ
อืมตัวนี้ตัวน้อยแต่ก็ขึ้นได้อยู่คนเดียว
ตอนนี้กำลังเวลากี่ทุ่มเลย สองทุ่มปลาย
สองทุ่ม มันจะมาประมาณ ป่าจะมีประมาณสักเที่ยงนะ
เที่ยงคืน
อ่าคนเงียบเงียบมันจะมา นี่คนมันเนี่ยมาเงียบแต่รถมันเสียงรถมันผ่านฉัน นี่อยู่
งั้นต้องเที่ยงคืนเลยลงมามาซ่อ
อ่าต้องรับ นอนได้ตื่นหนึ่ง นะ
น้ำประปามันเยอะ
แต่ต้องหากู้มานะอันกลัวผี
กลัวอย่างอ่ะ บรรยากาศก็มาเห็นหน้าก่อนแล้วแค่มืดตึ๊กตื่นเฉย <coughs> บรรยากาศแค่มืดแต่ว่าบรรยากาศน่าน่ารุ่นครับน่าติดตาม ชีวิตบ้านเราครับก็ หาอยู่หากินกันไปครับ เนี่ยมันมืด แผนไว้ในมุมอื่นไม่เห็นคนไม่เห็นอย่าง ครับเดี๋ยวก็รอติดตามตอนนะครับเพื่อ มีถ้ามีโรงเรียนก็จะจบคลิปตรงนี้เลยครับ แหลมแตงป่า มีตัวแล้วครับ แทงครับจุ๊บ โดนเหรอ
โดนเนาะ
สีฝีมือแม่นนะคนเหมือนเคยกลับนี่แหลมพวกนี้มันจะยาวนะครับ การ balance
บ่โดนบ่โดนบ่โดน
ได้เออ
บ่โดน
โดนนะ
ตายแล้วนะเนาะ
โดนกา
โดนนะเนี่ยกระดูกนะ
โดนกา
อืม แต่โดนแล้วมันติดแหลมนะ
โดนกา
ไปหารักนะ
ครับการ balance ของ control ของแหลมเนี่ยมันยาวครับฉมวกแต่มันยาว
มันบ่โดนแล้วมันมุด
นั่นนกขาวๆมันยังไง ขาวๆมันยังไง
มันตายแล้วนะตาย
ฟังฟังฟังดีน้ำเนี่ย ตัวปุ่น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 
ตัวปุ๊บ
เรื่องพูดไปเออไปด้วย
มันโดนแล้วเขามันแตงตังบน เขาแตงตะบนลง
นี่ครับ การ balance ของแหลมพวกนี้มันจะยาวครับ <coughs> ถ้าว่าบ่มีฝีมือในการทำก็จะ แทงเนี่ยมันก็จะเนี่ยเขาดูหน่อย เขาดูเขาดูตรงนี้นี่ครับ ฉมวกนะครับจะคมมันนะครับ เนี่ยมันถ้าเอาไฟฉายช่องมันแทงลงไปเออนะครับเนี่ย นี่ครับมันจะ มันจะคมเป็นฉมวกตัวนี้ มันมันจะแจ้งแล้วมันมาเห็นในอยู่ในกล้องมันมาเห็น
ดูปากกาปากกา
นะครับ เป็นฉมวกครับแล้วก็การแทงก็ต้องใจมันต้องมีความ balance นะครับดูครับความยาวของมัน ปูนถ้าว่ามือมันนิ่งมือมันดีก็ไม่ได้กินครับ ก็ถือเป็นประสบการณ์ชีวิต
มันแตงลงมันใส่ได้มันแตงด้านข้างได้กะ
มันอยู่ในดินมันน่าจะถูกอยู่เลยเนาะ ขำอยู่เนาะกินเนาะ
อืม
ตะกี้มันมีบ่มีไฟฉายเนี่ยยังเห็นเลยตะกี้ตัวนั้น มาก็เปิดมีไฟฉายก็เปิด ครับเจอแล้วครับเจอแล้วครับ ลองตามมาดูตัวนี้นะครับ ครับ ไปจังเหรอ
มันมันนับไม่มาทำเรื่องนี้ โอ้
อย่างนี้เออ
โบทำหม้อ
โอ้
ที่ทำหม้อไปไหนกัน
ขึ้นมาอย่างไร
ถูกใช้นะฮะ
นั่นมันดีบน
กำลังเอาไปเนาะ ที่ก็ได้แตงกะ ถูกใช้ไม่หัว
แต่มันก็มาเรื่อยๆเนาะมันเป็น มันเป็นสะพานแล้วก็มันเป็น น้ำมันแห้งครับปีนี้น้ำมันแห้งจัดแล้วก็ มันจะเป็นทาง มันจะมีเรือทางน้ำนิดหน่อยให้ปลามันได้เดินครับ แต่ไผ่ก็มันจะมาเอามันนะ
อืม นี่เหรอเอาได้แต่
อืมเนี่ยเอาสักเตี่ย คนมาก็ต้องขยันมาปกติเวลานี่ คนเหมือคนเมืองกันนอนรับกันหมดรับเดียวนี่ เดี๋ยวเราติดตามต่อครับ ครับมาแล้วครับไอ้ตัวนี้ให้แรงเด็ดไอ้ปลาช่อนตัวเมื่อกี้ครับ โอ้ย มาโดน
หืม
มาโดนเออโดน
โดนโดนโดนเต็มหัวเต็มหัว
เออเตะเตะไปก่อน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 เตะไว้
เต็มหัว
เออนี่มันท้องยกเนี่ยอันนี้นี่นี่ครับนี่คืออันนี้อันนี้สำคัญนี่ครับตอนไฮไลท์ครับการแทงนะครับเพราะว่าแหลมนี้มันจะยาว
เฮ้ยตัวยีหลัก
ยาวไปข้างนู้นนะครับ
เดี๋ยวทางต้องข้ามเอาต้องเอาตะเกียงใช่ป่ะ
เต็มหัว
เวลายก
โอ้ดิ้นดิ้นนี่กันเนี่ยผมจับมันนะครับ
เวลายกก็ต้องเอียงใช่มันจะค่อยฟัง
อืม นี่ครับ แหลมจะโกดกะ
นี่เป็นไง
นี่ครับ นี่ครับขึ้นมานะครับ
ติดแล้วติดแล้ว
ติดแน่นอนเอานี่ นี่ครับ ครับการวิถีชีวิตคนบ้านเราจริงๆครับก็หากินตามพออยู่พอกินครับ นะครับแหลมยาวๆถ้าความบ่มีถ้าคนไม่เคยแทงนะครับมันก็จะ
ได้เลยเอาขึ้นมาเลยเอาขึ้นมาเลย
มันก็จะบรรทุก มันก็จะบรรทุกไม่มีความแม่นครับนี่ครับมาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับ <laughs> เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวมากับมูมานี่ นี่ครับ ลักษณะการแทงนะครับแทงตอนกลางคืนนะครับ จุ๊บ อันนี้ตัวเล็กนะครับบางทีถ้าเจอตัวใหญ่ก็ นี่ครับ ปลาลิมครับ ไอช่อนนะครับ เอาดึงมาเลย นี่ครับ ครับ นี่ครับ ก็ เป็นวิถีชีวิตของคนต่างจังหวัดครับนี่ครับ แตงป่าไม่คืนครับ ก็ใครเพิ่งเข้ามาดูก็ฝากติดตามลุงเด่นด้วยนะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็สมมตินี่ก็เลยคาบเหมือนกันครับพรุ่งนี้ก็ แกงไส้นอแกงไส้ ผักกาดแกงไส้ยังหรือว่าจะตำน้ำพริกป่าต้มป่าปิ้งก็ได้ครับนะครับนี่ครับ โอเคนะครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับ ก็ เวลามาเอามาแตงแมงพวกนี้มันจะมันเหมือนมันจะมาเตือปลาเนาะนี่ครับ ก็ถือว่าได้อาหารอาหารกลับไปกินบ้านนะครับนี่ครับนี่ครับใช้ฉมวก โอ้นี่กดเลยฮะ ปลายมันบิดหน่อยนึงเนี่ย
เหมือนละเหมือนละ
ครับอันนี้ก็ฉมวกของบ้านเขาครับแล้วก็ฝีมือคนเดิมครับ นี่ครับ
ไม่ใช่สอง
อืม
ปวด
พอปลาตะกี้คนที่หลับปลาตะกี้เนี่ยครับลำครับอันนี้ครับ
เหล่าโคตรแน่
นี่ปลามันก็พอได้ครับเนาะเออแตงเขาเดียวเด็กถ้ามา ถ้ามาใจตลอดก็ได้ตลอดเนาะ นี่ครับครับ ก็ฝากติดตามโรงเรียนต่อนะครับ โอเคนะครับเนี่ยปลาลิม ปลาบูแล้วก็ ปลาขาว มันได้น้ำล่างดีครับ กำลังแตงมาสดๆเลยครับ